ดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวผมจะทำอะไร วันนี้ก็เหมือนเดิมเมื่อคืนนี้ไปสวดอภิธรรมเขาเจ้ามา แล้วฝนก็ตกบัดนี้ ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นเบิดคืนพี่น้องเอ๋ย ตกเบิดคืนแต่ว่าบ่มีน้ำมีตอนบ่ได้หยัง น้ำบ่หงให้นางคือเก่า ตื่นสวยคักมานี่ ว่ามันตื่นสวยดอกลูกสวย มันเป็นนิสัยเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วล่ะทุกคน กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของยายบลแล้วแหละ มันบ่มีเวียกเฮ็ดบ่แม่นหยังดอก มันบ่มีเวียกเฮ็ดจักเฮาสิเฮ็ดอีหยัง ตื่นขึ้นมาแต่เช้าแล้วก็บ่ฮู้สิเฮ็ดอีหยัง กินหลายกาแฟ กินมื้อละแก้วก็พอแล้ว โอ้แตกแล้ว ยังบ่ดีดอยู่ ตั้งเวลาโดนไปนะ ตั้งเวลานานไป ช่วงงานนี้ก็กินบ่เบิดดอก ฮอทดอกเจ้าทุกคน
แม่
หืม
ยายหยอดซื้อปลาแดก
ซื้อไปให้ไผ
ผัวยายตองเอาถุงมา เอาร้อยเดียว
ปุกน้อยปุกน้อย
ปุกหน่อยฝากเพิ่น โอ้ยมันหน่อยโพด ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยวรอให้นี่เย็นก่อน รอให้ฮอทดอกเย็นก่อนยังสิกิน ปวดแสบปวดร้อนอยู่เด้อทุกคน ปวดแสบปวดร้อนอยู่นะ ถ้าอีหยังก็เขาเอิ้นอีหยังนะ ออยหรือมันอีหยัง ร้านเขาให้มา ถ้ามื้อละ2 เทื่อ3 เทื่อต่ออีบนบางเทื่อก็ขี้คร้านทาก็บ่ได้ทา2 วัน ก่อนมื้อวานแล้วก็มื้อนี้นี่มื้อนี้ก็มื้อที่3บ่ลอกดอกอีบนเฮ็ด อันเฮ็ดคิ้วนี่ คนอื่นเขาลอก เป็นกาบเป็นขุย แต่ของโหลอก นี่มีลอกเลย เดี๋ยวจะได้บุ๋มจะได้แพ็คของเด้ ปลาร้ากับครีม ก็ไม่ใช่น้ำพริกปลาทูแมงดากับครีม มื้ออื่นนี้บนยังสิออกตลาดมื้อนี้สิให้ลูกเขาไปส่งให้ ลูกเขาขี่มอไซค์แล่นไปส่งให้จะเข้า ญี่ปุ่นเป็นบ่ค่อยสบายทุกคนเป็น บ่แฮปปี้เป็นบ่ค่อยสบาย เป็น อิดอิดลอยลอยจะเป็นยังไงบ่เข้าทาปานใด นอนก็บ่อยากหลับแล้วก็กินข้าวก็บ่แซ่บ นี่ลูกเขา ขัว สมไข่ปลาให้ เลยว่าโอ้สิกินอยู่บ่ของมักของดอง แต่ว่าพูดถึงว่ามันก็บ่ได้มักโดนดอกอันนี้แค่3 มื้อเนาะมันเป็นสมไข่ปลาเนี่ยมันแค่3 มื้อ แต่เขาก็เอามาทอดเอามาขัวอีกนะ กินได้อยู่แหละแต่ว่า โอ้ยฮอทดอกอันนี้ก็เป็นจังไรดอก อาหารเช้า บ่ออกข้างนอกข้างคนออกไปจื้นข้างนอกฝนลิ้นหัวกระเซ้าเดี๋ยวนี้ ดอกไม้กำลังบาน คุณนายตื่นสายกำลังบาน เสียงกบห้องนี่ว่าจะนี้เสียงคนกบห้องเหรอ ก็รีบมาส่งของ มาเห็นกบ สะอ่อน เจ็บบนสร้างอันนี้มายังพันในเบิ่งอยู่ทุกคนบ่ได้ คันมาบอกเรื่องกะลีก็บ่คิดพอ เจ็บบนสั่ง เครื่องออกกำลังกาย อุปกรณ์ออกกำลังกายว่าซั่น ก็มีเวลาบ่ได้ไปแล่นบ่ได้ไปหยังเถอะ ฟิต หน้าท้องฟิตกล้ามแขน กล้ามแขน คือเสียงกอกแกกกอกแกกล่ะ มันเป็นยังไงล่ะ ก็ไง ลูกกิ้งไหนไหมพี่น้องที่ จังสินะ อะโวคาโดคาเดเขาก็ สั่งเขาก็ว่าให้มันมาหอดอย่าอ๋อนี่ไงเป็นอุปกรณ์อย่างนี้แหละทุกคน มีตัวรองแขนใช่ไหม ประกอบ ก็ลองได้แน่นะจะไปให้ลูกประกอบให้ นี่ตัวรองแผ่นเข่า ให้เขาประกอบให้ มันก็ห่อนแต่เปิดพัดลมกันนะ ลูกว่าแม่กินยังสั่นล่ะเดี๋ยวแม่ก็บ่กินข้าวอีก กินข้าวมื้อละเทื่อแม่ทุกคน นี่บนกินข้าวมื้อละเทื่อ ลงเขา ต้องเขาวิดีโอปะ กลางคืน ช่วงประมาณ6 โมงกว่าสิทุ่มหนึ่ง พวกเอซานนี่แหละก็มานั่งถ่ายอยู่บนที่แรกอยู่บนสิบ่ไปเมื่อคืนนี่ รอบสิไปมื้อแลงเพราะมื้อแลงเขาสิสวดเป็นคืนสุดท้ายแล้วเขาเจ้าก็สิไปฌาปนกิจมันบ่ไปเผา ยายบลก็เลยว่า สิบ่ไปสิไปมื้อนี้ มันหมู่เขาก็เลยว่าไปไปมื้อนี้ล่ะมื้ออื่นหาบ่ได้ไป ไปให้มันแล้ว ไปสวดเพิ่นให้มันแล้ว เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมเมื่อคืน หมู่เขาก็มานั่งถ่า ฝนก็มืดมาลืดทื่อเท่าแต่บ่ตกพี่น้องบ่ตกฝนบ่ตกเลย แต่งตัวออกไป พ่อใหญ่ยูเคโทรมาพอดี ก็เลยว่าฉันกำลังสิไปงาน บ้านคนตาย เอาเลยว่า บ้านยูตายอีกแล้วบ่แล้วว่า บ้านยูตายอีกแล้วบ่คือตายดูแท้ว่าซั่นแล้วว่า มันนี่พวก นิทานกันว่า แล้วว่าอิหยัง แล้วหัวเราะ แล้วว่าบ้านยูคือตายดูแท้ผู้หนุ่มหรือผู้เฒ่าแล้วว่า ก็ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เว้นบ่กี่ เว้นบ่ถึงเดือน ตายเอาตายเอาแล้วมาก็โทรมาคือหยังมาแลง ช่วงเขากำลังสิ โฮมแลงโฮมง่ายแล้วโทรมา แล้วก็ช่วง ก่อนนอนมันบ่ วันนี้ เราโทรมาถามแล้วว่า กินข้าวแล้วไปหยังจังซี่ล่ะเฮ็ดหยังอยู่อย่างยามมาแลง แล้วผมก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้น ใส่เสื้อดำกันแซวเนาะเพิ่งใส่ชุดดำกัน เพิ่นว่าอยู่สิไปไสนะ ไปงานศพคนตายตายแล้วติ ด้านอยู่ก็ตายดูแท้ หัวเราะ เดี๋ยวตาแล้วว่าแล้วว่าหยังต้องหัวเราะเฮาแล้วว่าบ้านเฮาตายดู เอ้าก็มันตายเสียจังใดเนาะพะนะ เปิดตาก็ได้ก็เลยพากันไป สวดไปเป็นเจ้าภาพสวดพิธรรมเรียบร้อยแล้วเขาเจ้าก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำล่ะ จะบอกไปกินหยังน้ำเขาเจ้าว่าได้ดอกมีตำบักหุ่งมีแกงมีป่นมีลวกผัก มีทอดปลาทอดไก่ จะบอกก็เลยกินบ้านกินข้าวทอดปลา ฝนก็ลิ้นเงียบๆมันกลับมาบ้าน4 ทุ่มแล้วโทรมาอีกรอบ คุยกันแล้วก็ จะบอกเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว มันว่างจากสายจากเราเลยก็คุยนั่นคุยนี่กับ ผู้นั้นผู้นี้เนี่ยแชทคุยกันแล้วก็ เบิ่งอันนั้นอันนี้นี่โทรศัพท์นะ ก็เที่ยงคืนคือเก่าเที่ยงคืนตีหนึ่งคือเก่า สุดท้ายก็ ตื่นสาย ตื่นน่ะ6 โมงอยู่6 โมงเช้าตี 5อยู่ แต่บ่ลุก กิจวัตรประจำวันแล้วทุกคน เนื้อบน บ่แฮปปี้น้ำฝนบ่ตก ต้องสิไปซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าว บ่มีน้ำมัน3 เดือนแล้วข้าวหว่านได้3 เดือนปกติข้าวนี่มันสิ ข้าวมะลิเนี่ย อายุของเขาจะอยู่ที่120 วัน120 วันเท่านั้นเด้ทุกคน มาแต่ใส่มาหลมแอบลงนอนน่ะฮะ120 วัน วันนี้เฮาหว่าน ไปแล้วนั่น3 เดือนแล้ว90 วันแล้วทุกคน3 เดือน นี่บนนับเบิ่ง ลงวันที่ไว้ตั้งแต่มือ เอาเข่าลงดินจนณตอนเนี้ย มัน3 มือแล้ว โอ้มัน3 เดือนแล้ว มันเหลืออยู่เวลาแค่เดือนเดียวเดือนกว่าๆถ้าบ่ ตกภายในเดือนนี้ก็คือ หมดหวังทุกคนหมด หวัง เป็นมาละลากเอาปุ๋ยไปบ้านก็เป็นต้นไผ่ต้นมันละเขาก็ได้บ่แตกกกแตกกอดอก พอยายบลก็ถาม เป็นยังไงล่ะนะมีน้ำบ่มีน้ำบ่ บ่มีเลย บ่ได้ใส่เลยปุ๋ยเนี่ย มันได้ก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่นั่นดอกทุกคนปีนี้ คันฮอดปานนี้เด้อ จบเลยล่ะ นี่บนสิแพ็คของกันทุกคน แพ็คของให้ลูกค้า ให้ลูกเอาไปส่งให้ เสลูกเอาไปส่งให้มานี่ มื้ออื่นเนี่ยบนจังสิออกตลาด อื่นที่บนจังสิไป ซื้อเอาของมาเฮ็ด ตุนไว้อีกก่อนซ้ำบ่มีเวียก ปัดหาเทียฝนตกฝนลงหาได้ว่านปงว่านปุ๋ย ไปตัดหญ้าตัดยุงคันถอคันแท้ ฝนบ่ตกอยู่บนก็บ่อยากเฮ็ดหยังซื่อเด้พูดถึงว่าก็ได้ ก็เรียกว่างานน่ะมันมีอยู่ละมันมีเฮ็ดอยู่ละไปตัดหญ้า ตัดหญ้าตัดหยังมันก็มีอยู่ละแต่มันบ่มีกระจิตกระใจสิเฮ็ด มีกระจิตกระใจสิเฮ็ดนี่หญ้าในสวนนี่ก็ สวนต้นไม้นี่ก็มีรกมีถอน แต่ยายบลบ่ไปเฮ็ด แต่ไปเที่ยวมาเนี่ยยายบลเป็นร่างกายบ่กระปรี้กระเป๋าเป็นกินข้าวบ่ได้เป็น นอนบ่หลับเป็นอ่อนเพลียจักว่าเป็นจังไดทุกคน พ่อใหญ่ยูเคเราก็ว่าแต่ ยายบลน่ะ กังวลเรื่อง นาเกินไปแล้วว่า อยู่กังวลเรื่องนาข้าวของอยู่บ่มีน้ำเกินไปแล้ว มันบ่แม่น กังวลก็กังวลอยู่แต่ว่าด้วยสุขภาพของเราน่ะมันเป็นอีหยังนำนั่นล่ะ กินข้าวบ่ได้ท้องเป็น ผืดผะอมจั่งใดบุ นะ น้ำหนักก็ลดลงเด้ฮู้ว่าน้ำหนักลดลงอยู่เพราะว่า เวลานอนหน้าท้องแบนราบเลย แต่ปานนั้นก็ยังเอาอันนี้มาออกกำลังกายเด้ออกกำลังกายมันบ่เกี่ยวกับอันนั้นดอกเฮาฟิตกล้ามท้องเฮาฟิตกล้ามเนื้อเฮาให้มันกระชับซื่อๆมันบ่เกี่ยวกับว่าลดน้ำหนักนะมันไม่ใช่ลดน้ำหนักนะทุกคนมันบ่แม่นลดน้ำหนัก บ่แม่นลดความอ้วน เอาเว้ามาล้ำจามจาบ่มีสาระดอกมื้อนี้ทุกคนเอาส่ำนั้นล่ะเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า